โอเคครับ ตอนนี้ ใส่พริกไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราจะทำลาบปลาดุก เอ้ย ลาบปลานิลนะครับผม ใส่ไปแล้วนะครับ น้ำปลาตามลงไป ชูรส ข้าวคั่วนะครับ ชูรส เติมข้าวคั่วลงไปครับทีนี้ สักนิด พอดีถ้วยครับ วันนี้ลาบปลานิล ต้มยำปลานิล ถ้วยพอดี มะนาวลงไป ต่อด้วยมะนาวอีกซีก หลุดร่วงไปอีก โอเค ตามด้วยผักนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ไม่ต้องชิมงานนี้ ไป เราไปกินข้าวเลยครับผม